เวลาที่พูดถึง pathongko นะครับก็จะเป็นอาหารเป็น เบเกอรี่เป็น pastry นะครับที่มีอยู่ในหลายๆวัฒนธรรมนะครับลักษณะเขาก็จะเป็นเหมือนโดนัทของจีนอย่างเงี้ยครับแต่สำหรับคนไทยเองนะครับเวลาที่เรารับประทาน pathongko เราก็จะรับประทานกับน้ำเต้าหู้รับประทานกับโจ๊กหรือบางคนก็เอามายัดไส้เมนูนี้ผมนำ pathongko มายำครับเป็นยำ pathongko กรอบนะครับ ซึ่งสำหรับเมนูนี้ผมตั้งใจทำให้สำหรับคนที่รับประทานมังสวิรัติก็สามารถทำได้นะครับดังนั้นจะไม่มีส่วนประกอบของเนื้อสัตว์ใดๆทั้งสิ้นครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาทำตัวน้ำยำกันก่อนดีกว่าน้ำยำจะทำให้เป็นซอสมะขามนะครับก็จะมีน้ำมะขามเปียกนะฮะใส่ลงไปในหม้อครับ มีน้ำตาลทรายแดงครับน้ำพริกเผาจะต้องซื้อแบบที่เขาเขียนว่าเจนะครับ แล้วปกตินะฮะในซอสตัวนี้เราจะต้องใช้น้ำปลาแต่เนื่องจากว่าผมทำเป็นมังสวิรัติผมเปลี่ยนมาเป็นโชยุครับโชยุก็ทำจากซอสถั่วเหลืองนะครับและก็ต้องเลือกโชยุที่ดีด้วยนะครับนั่นหมายความว่าจะต้องหมักโดยวิธีการแบบธรรมชาตินะครับเราใช้ทั้งหมด2ช้อนโต๊ะด้วยกันครับนำมาตั้งไฟครับผม หลังจากน้ำตาลละลายนะครับเราจะเคี่ยวต่อเล็กน้อยไม่ต้องเหนียวมากนะครับเคี่ยวแค่พอว่าเขาสามารถเคลือบตัวยำของเราได้ครับเราจะดูยังไงครับผมเอาช้อนเนี่ยครับเห็นไหมครับ เราป้ายไปด้านหลังถ้าเผื่อสมมุติเขาติดช้อนได้ในเวลาที่เขาร้อนๆแบบนี้เวลาที่เย็นตัวลงเขาก็สามารถเคลือบยำของเราได้อย่างแน่นอนนำออกมาพักให้เย็นลงนะครับเพราะว่าเราจะไม่ทานร้อนถ้าเผื่อทานร้อนเนี่ยเดี๋ยวพวกของที่ทอดกรอบๆของเราเนี่ยนะครับ จะนุ่มนิ่มซะก่อนนะครับสำหรับ pathongko นะครับใช้ pathongko ใหม่ๆนะฮะแล้วเราก็ซอยให้เป็นแผ่นบางๆนะครับสำหรับส่วนประกอบอื่นๆนะครับที่เราจะนำไปทอดก็มี อันนี้เป็นหอมแดงนะครับใบมะกรูดพริกแห้งตะไคร้นะครับแล้วก็ขิงอ่อนสุดท้ายนะครับเราก็จะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ต้องบอกว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยนะครับนอกจากจะเพิ่มเสน่ห์ให้กับ pathongko กรอบของเราแล้วนะครับตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุดีๆมากมายถ้าเกิดเราทานเป็นประจำเนี่ยนะครับก็จะทำให้ผมสวยกระดูกฟันแข็งแรงนอกจากนั้นยังลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งและโรคหัวใจด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะนำทุกอย่างไปทอดนะครับตอนนี้เราก็ตวงแล้วก็ซอยสมุนไพรต่างๆไว้ให้เรียบร้อยก่อนเลยนะครับสำหรับในการทอดหอมเจียวนะครับผมจะชอบทอดเวลาที่ น้ำมันไม่ร้อนมากนะครับเราใส่ลงไปในน้ำมันตั้งแต่ประมาณสัก80องศาก็พอนะครับเราค่อยๆให้หอมร้อนไปพร้อมๆไปกับน้ำมันครับน้ำมันตอนนี้อุณหภูมิประมาณ100ต้นๆนะครับคนทอดพริกครับ ทอดอยู่ที่มุมหนึ่งนะฮะแยกกันทอด สำหรับตะไคร้แล้วก็ขิงอ่อนนะครับเราจะเคล้ากับแป้งเล็กน้อยครับ นำมาร่อนแป้งส่วนเกินออกนะครับน้ำมันจะได้ไม่เสียครับ สุดท้ายแล้วนะครับเราต้องไฟสูงนิดนึงนะครับตอนทอด pathongko 170 องศานะครับ ชาวต่างชาติเขาเห็นเขาคงงงนะฮะ เป็น double deep fry ครับทอดแล้วทอดอีกนะฮะ จริงๆแล้วการทอดอีกเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเปิดเนื้อสัมผัสของเขาด้านในใช่ไหมครับซึ่งมันนุ่มๆเป็นตัวเหมือนขนมปังนี้นะฮะแต่เราอยากให้มันกรอบ กรอบแล้วนะครับนี่นะฮะสัมผัสได้นะครับว่าเขากรอบขึ้นเยอะหลังจากนั้นนะฮะเรามาใส่ นะครับ โบสลัดนะครับ สัมผัสได้ไหมฮะถึงความกรอบครับ เข้าทุกอย่างให้เข้ากันดีครับเรามีทั้งมะกรูดทอดนะครับแล้วก็มะกรูดซอยสดมีพริกแห้งมีพริกสดด้วยครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ใบสะระแหน่นะครับเด็ดเป็นใบๆครับ เราเสิร์ฟน้ำซอสมะขามของเรานะครับแยกใบเพื่อให้ราดเองนะครับจะได้คงความกรอบไว้นะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งรูปแบบของยำแบบไทยๆมีรสชาติที่แตกต่างกันอยู่เยอะแยะผสมกันไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีความกรอบด้วยครับกับเมนูที่มีชื่อว่ายำปลาท่องโกกรอบครับ
ไม่ว่าจะเป็นเมนูในรูปแบบไหน ถ้าคุณผู้ชมแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดเมนูจากรายการพลพรรคนักปรุงแม้แต่สักเมนูเดียวนะครับ ง่ายๆครับ เพียงกดปุ่ม subscribe ตรงนี้เลยครับ